เอาเลยเอาเลย ลุย ลุยเลย กินอะไรคะเนี่ย มีอะไรบ้าง มีตายอ่ะอาย ขนมตาย กะอะไรคะ มีตายกับอะไรคะ นี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้นี่ที่เราต้องกิน เนี่ย
โอ้กินต่อเหรอ โอเค กินเลยกินเลยเดี๋ยวแม่เอาชุดไปเปลี่ยนให้ กินเลย
อืม อ่ะมีต้องมากินมีต้องมากิน อ่ะมีต้องมากิน
อืมอร่อยมากเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยกินเองกินเลยกินเลย
อันตรายมากเลย
อืม
อันตรายมากเลยชี้ไปชี้มา
อิ่มแล้วเหรอคะ ไปแล้ว มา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 
Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมขอเริ่มรายการด้วยการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ วันที่ 11 เดือน 6 นะ เริ่มต้นด้วยซิงเกอร์ครับซิงเกอร์ pattern เนี้ยไม่น่าสนใจแต่วันที่ 11 เดือน 6 ตัวนี้ถือว่าเป็นการกลับตัวคืนย่อยครั้งแรก ในรอบกี่เดือนวันนี้ โอ้ไม่ได้กี่เดือนหรอกเกือบ 2 ปีนะครับ อันนี้กลับตัวขึ้นย่อยแล้ว ก็รอดูการพักนะครับประมาณ8บาท50ถ้าพักแล้วไปต่อก็น่าที่จะกลับตัวได้ครับ ถัดมาคืออีออนที่เตือนไปก็ลงต่อนะครับ บ้านปูก็ยังลงต่อครับ BS ก็ลงต่อครับอิชิก็พักเพื่อลงต่อครับ KKP อันนี้ลงชัดเจนครับลานาพักเพื่อลงต่อนะครับ M ก็มองว่าพักเพื่อลงต่อครับ NRF เนี่ยแล้วเลยนะครับ มันไม่ยอมดึงนะ Gift ก็เรียบร้อยนะครับ NSL นี่ตำแหน่งที่บอกว่า NSL จะเล่นได้นะครับ มันต้องยืนเขียวครับ แต่ปรากฏว่ามันยืนเขียวไม่ได้เนาะตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ถือว่ายืนยันว่าจะลงต่อนะครับ MGI พักตัวนะครับเอเชียนพักตัวแต่พักลึกไปนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ AI ก็พักค่อนข้างลึกครับ ITC นี่ยิ่งลึกเลยฮะ เกือบหลุด stop นะครับ แล้วก็ TC แต่ตัวนี้สวยงามเนาะ เพราะว่ามีโอกาสให้เล่นนะครับ ในรอบเช้า ต้องย้ำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปยืนจนถึงรอบบ่าย ถึงจะลงนะครับ อันนี้ก็สามารถ day trade ได้ take profit ทำกำไรกันไปนะ JSP พักตัวครับ Effect ตรงนี้ไม่สวยนะครับ ระวังการพักลึก Advice ยังพอโอเคนะครับ Pin C นี่ใช้ได้เลยครับ เกิด V shape แล้วครับ ตัวนี้จะไปลุ้นแนวต้านที่4บาท8สตางค์แล้วก็ Auction ก็มองว่าพักออกข้างก็ยังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวดัชนีกันก่อนนะครับ มันไม่ยอมลงลึกสักทีนะฮะ ตรงนี้ยังคงมองว่าเป็นลักษณะของการซึมลงนะครับ ใครที่ยังเปิด position ที่เป็นขาลงอยู่ก็ยังเปิดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมหา stop loss ให้นะใน time frame 5 นาทีของ S50 นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 817 ไม่ทะลุขึ้นก็ไม่ปิดนะครับ ตอนนี้เรายังคงมองลงอยู่ ก็ มองลงขนาดไหนก็อาจจะหลุด 800 นะครับสำหรับ SET50 โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นของวันนี้กันบ้างนะครับ ตัวที่จะต้องระวังเลยครับ มาทั้งกลุ่มเลยนะ กลุ่ม CPF นะครับ CPF เนี่ยหมดรอบแล้วเนาะ GFPT ก็อันนี้ชัดเจนชัดกว่า CPF ซะอีกนะครับ เวลาขึ้นน่ะขึ้นได้ไม่แรงเท่าเขานะครับ แต่ว่าเวลาลงนี่ลงก่อนนะ รวมถึงตัวเบทาโกก็ลงนะครับ ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะ EKS ตรงนี้อย่าไปเล่นนะครับ หลุด low นี่อย่าไปรับนะฮะ PSP นี้เป็นลักษณะของการซึมลงครับ ต่อให้ไม่หลุด stop ก็ขายทิ้งได้เลยครับ CBG นี่หมดรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลื่นย่อยถือว่าหลุด low เรียบร้อยครับ RBF ตัวนี้ก็อย่าไปเล่นนะครับ มีโอกาสหลุด8บาท95 มากเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวหลุดเข้าไปทำฐานใหม่นะครับ ส่วน LH สัญญาณการกลับตัวไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นสั้นๆนะ stop loss จะอยู่ที่6บาท5สตางค์ ถัดไปคือชุดหุ้นสวยทั้งหมดนะครับ เรามาไล่กันดูเนาะ ตัวแรกคือ SGC นะครับ ยืนได้ทิ้งไส้เนื่องจากเป็นตำแหน่งของ แนวต้านเดิมนะครับ ตัวนี้อยากจะให้รอดูการพักตัวสัก 3 วันเนาะ เอามาเล่าเพื่อให้ดูการพักตัวนะครับ ถ้าเป็นการพักตัวสมัยก่อนแดงแดงแดงอย่างนี้ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ใช่จุดซื้อ แต่ถ้าเกิดเป็นการพักตัวแบบนี้ครับ เขียวเขียวเขียว หรือว่า แดงเขียวที่อยู่ในโซน อย่างนี้ก็ยังพอใช้ได้ครับ ไม่ควรจะพักตัวต่ำกว่า 1.60 โอเคนะครับ ยังไม่มีจุดซื้อนะครับ ให้รอดูก่อน ถัดมา JMart อันนี้กลับตัวนะกลับตัวทั้งกลุ่มเลยนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ซื้อเลยนะครับ อยากให้รอนะครับ JMart ให้รอประมาณ 12.7 นะครับ ส่วน JMT ก็อยากให้รอเหมือนกันนะครับ ที่ 15.6 ครับ Inset กลับตัวขึ้นย่อยนะครับไอ้กลับตัวขึ้นย่อยในโซนกลางๆ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ รอก็ได้นะ 2.40 ผมยังพูดไม่ชัดนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะสอเสือเนี่ย วันก่อนไปเมื่อวานเนี่ยแหละไปกินข้าวนี่กัดลิ้นตัวเอง โอ้ย <laughs> คือมันบังคับลิ้นยากนะครับ เพราะว่าแผลมันเยอะนะครับ แล้ว พอเคี้ยวอาหารเนี่ยรู้สึกเลยว่าเราใช้ลิ้นเยอะมากๆ ปกติไม่มีแผลมันก็ไม่รู้สึกนะครับ แต่ตอนมีแผลนี่ บังคับไปบังคับมากัดลิ้นตัวเองเข้าไปอีกนะครับ โคตรเจ็บเลย แผลเก่านะอ่ะมาลุยกันต่อครับ ถัดมาคือ KGen อันนี้สวยใช้ได้เลยนะฮะ มีลักษณะของเขียวดึงในโซนแนวรับนะครับ เป็นเขียวเปิดโดดด้วยนะครับ stop loss อยู่ที่ 76 สตางค์นะฮะ แนวต้านอยู่ที่ 86 สตางค์ แล้วก็อิทธินะครับ แต่อิทธิเนี่ยมีเขียวเปิดโดดเนาะ แต่โซนมันอยู่โซนล่างนิดนึงนะครับ อาจจะต้องรอนานนะ ก็ถือว่าเฝ้าได้นะครับ แนวต้านควรจะทะลุที่ 2.78 นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 2.42 ถัดด้วยตัว Human ครับ Human เนี่ยไม่จำเป็นต้องไล่ราคาก็ได้นะครับ รอประมาณ 11 บาทถ้วนนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์ครับ แนวต้านของ Human ก็ไม่เกิน 12 บาทครับ ถัดด้วย iTel ครับ iTel ขึ้นย่อยนี่กลับตัวแล้วครับแต่เป็นการกลับตัวโซนล่างนะครับ ก็อาจจะมองเป็นตัวท้ายๆแล้วกัน ถ้าจะ สนใจนะครับ stop loss อยู่ที่ 2.42 ครับ แนวต้าน 2.7 แล้วก็ฮาน่าอันนี้เฝ้ามานานแล้วนะครับ สุดท้ายเบรกเรียบร้อยสวยงามมากครับ stop loss อยู่ที่ 40 บาทถ้วน แนวต้านผมให้ 55-60 บาทนะครับ ถัดด้วยตัวไว้กับตัวขึ้นย่อย อันนี้กับตัวโซนบนถือว่าใช้ได้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 6 บาท 5 สตางค์ แนวต้านคิดว่าทะลุ 6.70 ได้ครับ ถัดมาคือ PSG ครับ ตัวนี้ stop loss จะอยู่ที่ 13.8 ครับ แนวต้านมองที่ 15 บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ OSP OSP ความน่าสนใจยังไม่มีนะครับ แต่เนื่องจากผมเห็นแท่ง rejection ในตำแหน่งของการพักตัว ตรงนี้ก็มองว่า คงจะมีคนเก็บของอยู่นะบอกได้แค่นี้นะครับ ไม่ใช่แบบผมอะบอกได้แค่นี้นะ คือแท่งนี้มันพูดได้แค่นี้นะ ก็คือแบบ กดลงต่ำแล้วก็มีแรงกลับนะครับ แสดงว่ามันมีคนที่เก็บของอยู่ stop loss มองไว้ที่ 22.7 นะครับ ไม่หลุดไม่ขาย แนวต้านทะลุแน่นอนครับ 23.5 โอเคนะครับ อันนี้ใครที่ได้หุ้นไปแล้วจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ เนื่องจากมันยังเป็นหุ้นโซน ซึมเซตซึมขาลงก็ ผมยังไม่มีหุ้นในดวงใจ 2 ตัวในคลิปนี้นะครับ ก็ขอ ข้ามนะครับช่วงนี้ไปนะก่อนที่จะไปตอบคำถามนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นะ ตอนนี้ เวลา 4 วันสุดท้ายนะครับสำหรับโปรโมชั่น VIP รุ่นที่5นะโปรโมชั่นทั้งศิษย์เก่านะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนักเรียนใหม่นะใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะฝึกฝนนะครับ แล้วช่วงนี้ยิ่งเป็นหุ้นขาลงด้วยนะครับ ช่วงขึ้นย่อยขาขึ้นเนี่ย ผมมองว่าน่าจะกลับตัวประมาณกรกฎาคมเพราะว่าตอนนี้มัน กลางๆเดือนมิถุนาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รอบเทรนขึ้นย่อยชุดใหม่นะครับ ก็น่าที่จะเป็นช่วงที่กำลังทำการบ้านของเราพอดี เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจนะครับ รุ่น 5ค่าเรียนตอนนี้ยังถือว่าถูกมากๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ได้เลยนะฮะอ่ะ มาดูกันครับ SA ใช่กำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวมีโอกาสที่จะไปต่อไหม SA พักตัวสวยนะฮะ เพียงแต่ว่า float มันต่ำไปนิดนึงครับ ต้องระมัดระวังนะครับ stop loss 7.75 ครับ LHSC เหรอฮะกราฟเป็นจังหวะเข้าได้ไหม ต้องดู float ก่อนนะ โอ้ก็พอมีนะ แต่ว่า ถามว่ามันเป็นจังหวะเข้าได้ไหมเนี่ย มันเป็น sideway แบบนี้มา ปีหนึ่งแล้วนะฮะ ปีหนึ่งนะ ตรงเนี้ยมันเริ่มจากชุดนี้ 18 เดือน 10 ตรงนี้ 10 เดือน 6 ก็ประมาณ 10 เดือนนะเกือบปีนะครับ มันไม่ได้หน้าตาแตกต่างจากจุดอื่นเลยนะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าเฉยๆเลยครับกราฟจังหวะนี้ไม่ได้มีจุดเข้านะครับ ขอแนวรับหุ้นโฮมโปรลงจะจบหรือยัง ถ้ารู้นะ ขายบ้านขายรถ <laughs> มาซื้อตัวเดียวนะ มันไม่มีใครรู้นะครับ คิดว่าลงนะยังไม่จบนะครับ แนวรับยังไม่เกิดนะสำหรับโฮมโปร ไอหลุด low แล้วดึงกลับต้องปา หมายถึงว่าเป็นจุดที่จะต้อง cut ทิ้งใช่ไหมฮะ มันดึงกลับ แค่นี้แหละฮะ โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะ มันจะเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ และแท่งดึงกลับเนี่ยมันหลุด low นะฮะ หลุด low แบบ all time low นะมันไม่เคย low ต่ำขนาดนี้นะครับ ไม่มีจุดเล่นนะไม่มีจุดเล่น เพราะฉะนั้นก็ ข้ามข้ามมันไปนะฮะ ขอสอบถามครับ ในรายการ The Stock ของอาจารย์ภูมิหายไปนาน อาจารย์ภูมิจะกลับมาทำต่อไหม น่าจะยากนะ เพราะอาจารย์ภูมิก็ดูแลลูกอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมพยายามชวนมาแล้วนะชวนบ่อยมากนะครับ แต่แกก็ นั่นแหละ แต่ว่าตัว The Stock เนี่ย คือพูดกันตรงๆนะครับ อาจารย์ภูมิ ทำข้อมูลยากมากๆเลยนะครับ กว่าที่จะได้แต่ละตัวแล้วก็การอัดคลิปก็อัดหลายๆรอบนะครับ แต่พอลงมาจริงๆอ่ะลงเป็นรายการมาจริงๆ เป็นการให้ข้อมูลเนาะแต่สิ่งที่โดนเอฟเฟกต์กลับก็คือเป็น คอมเมนต์ด่าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะผมพูดจริงครับ เข้าไปดูในรายการก็ได้ครับอย่างแบบ มาด่านะหาว่านั่นนู่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็นะทั้งไม่มีกำลังใจครับเลี้ยงลูกน่าจะดีกว่า อะไรทำนองนั้นนะครับ นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายคนที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยนะ ขอแนวรับแนวต้าน CCET หน่อยครับ กรอบมันชัดมากนะครับ แนวรับก็ประมาณ3บาท44นะครับ แนวต้านก็ตรงนี้เลยครับ สอบถามคุณเน็กนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ปิดแท่งเขียววันต่อไปเข้าได้เลยไหม Oh my god <laughs> มันไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆ คือที่ทำให้ดูทุกวันเนี่ยมันก็ ถ้าเกิดใครที่ติดตามแล้วแบบตั้งใจดูจริงๆครับมันก็เหมือนกับการสอนนะผมพูดจริงๆนะฮะเราก็คือเราใส่ให้หมดเต็มที่นะครับ ตำแหน่งของการเกิดแท่งเขียวในลักษณะนี้มันไม่ใช่จุดซื้อนึกออกปะ มันแบบ มันงองมันแงงมากๆเลยนะครับอ่ะถ้าเกิดเรามโนนะครับ ว่าไอ้นี่แหละคือจุดซื้อแล้วยังไงแท่งเขียวมันคือตำแหน่งของการซื้อ อ่ะแล้วไม่ไอ้นี่เขียวหัวโดอย่างเงี้ย บอกเอ้ยมันแท่งสั้น กระดุดนิดเดียวนะครับผมก็เอานี่แท่งยาว8เมตร แม่งยังไม่กลับตัวเลยนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งสีของแท่งเนี่ยมันไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นจุดซื้อดูนะครับไอ้นี่ก็เขียวนะฮะ นะเขียวที่9บาทนะครับไอ้นี่เขียวที่10บาท30นะครับคำถามคือมันไปต่อไหมมันก็ไม่ไปต่อสักแท่งเลยนะฮะโอเคปะ เราไม่ได้ดู pattern ที่สีนะครับไม่งั้นก็ง่ายมากเลยฮะสีเขียวก็ซื้อสีแดงก็ขายอย่างนี้แหละ โอเคปะ นะ ต้องตั้งใจนิดหนึ่งนะฮะรบกวนขอแนวรับนุสา โอเคอ่ะแนวรับก็โซนนี้ได้นะครับแนวต้าน45ตังค์แต่จริงๆไม่อยากแนะนำให้เล่นครับ เพราะว่ามันไซส์มันเล็กเกินไปครับ HPT นะครับแนวโน้มและ stop loss ไม่สวยเลย ไม่สวยเลยไม่น่าเล่นเลยนะครับ stop loss นี่จริงๆควรออกตั้งนานแล้วเนาะแต่ตรงนี้ก็ไหนๆก็ใส่ไปแล้วใช่ไหม stop loss 56 สตางค์นะครับ แนวรับ NYT จบรอบขาลงยังแสดงว่ามันต้องมีสัญญาณขาขึ้นแล้วนะฮะ คิดว่ายังนะครับแต่ว่ามีโอกาสลุ้นได้นะเกิดลักษณะคล้าย V shape แล้ว stop loss อยู่ที่ 3.60 นะครับอินทัศน์อยากถามว่าทำไมงบการเงิน ช่องอัตรากำไรสุทธิถึงสูงเป็นหมื่นครับหรือมัน error มันไม่ได้ error ครับ เพราะว่า มันไม่มีหนี้เลยครับ มันไม่มีหนี้แล้วก็โดยลักษณะธุรกิจอินทัศน์ตอนนี้คือรับทรัพย์มาเต็มๆเลยครับมันรับเงินปันผลอย่างเดียวครับมันก็เลยทำให้อัตรากำไรนั่นแหละมันสูงเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ปีนี้ปีแรกที่มันเห็นใช่ไหม ก็ให้เข้าใจ แบบนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นครับกับอัตรากำไรสุทธิแบบนั้นนะมันโชว์มา นานแล้ว <laughs> มันไม่ได้แบบเพิ่งติดนะครับ ขอสอบถาม WPS ครับแนวโน้มเริ่มซึมลงใช่ไหมทุน 12.6 stop loss สั้นๆ 12.4 ได้ไหม WPS อ่ะไม่ต้อง stop loss สั้นๆเลยฮะอันนี้ไปได้เลยครับซึมลงเรียบร้อยครับซึมมานานแล้ว TLI เลือดไหลไม่หยุด ลงยาวๆจะซื้อหุ้น ลงทุนระยะยาวพอรับได้ไหมโอ้โห จริงๆคำตอบมันอยู่ในคำถามอยู่แล้วเนาะ นึกออกไหมคำตอบมันอยู่ในคำถามอยู่แล้วในเมื่อมันลงยาวเนี่ย เราจะซื้อดักคอมันเพื่อให้มันลงต่อล่ะครับ แหมพอรับได้ไหม ยังไม่มีของนี่บุญมากแล้ว <laughs> ทำบุญมาดีถ้าอยากทำบาปก็ลองดูนะครับโอเค ขอแนวรับแนวต้านสีไทยครับ สีไทยอ่ะกำลังมาดีนะครับส่วนนี้เบรกได้เรียบร้อยครับแนวต้านคือตรงนี้แค่นี้นะครับ 1.32 แนวรับอยู่ที่ 1.25 ครับ เป็นไปได้ไหมครับจานที่รายย่อยก็คือ นอมินีอ๋อนอมิ <laughs> ที่รายย่อยก็คือนอมิของต่างชาติเพราะเห็นแรงเก็บตลอดไม่มีหยุดสงสัยครับ ยาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่รายย่อย บ้านเราจะเป็นนอมินีคือเขาไม่ต้องแอบขนาดนั้นครับนะพูดกันตรงๆนะพูดแบบ ทื่อๆตรงๆเลยครับตลาดหุ้นไทยนี่เปิดมา โอ้ยไม่ใช่จะ 40-50 ปีแล้วเหรอ นะ เงินต่างชาติก็คือเงินต่างชาตินั่นแหละครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เดี๋ยวเราจะทำการสับขาหลอก เมืองไทยโดยการไป ใช้ชื่อคนไทยในการเปิดพอร์ตแล้วก็เอามาเป็นนอมินีในการทยอยเก็บหุ้นดีกว่าเย้ ไม่มีแล้วฮะคือถ้าเข้ามาก็คือเข้ามาครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องหลอกขนาดนั้นครับเพราะว่าเงินมันมหาศาลครับหลายแสนล้านนะ WHA วานะครับทุน 5.5 วาง stop 5.3 ได้ไหม WHA โอ้ stop 5.3 ก็แสดงว่าหลุดแล้วเนี่ยใช่ป่ะหลุดแล้วนะครับ ก็ถามมาตอนไหน13 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ถ้าวางงั้นจริงๆนะครับหลุดแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากโลมันคือตรงนี้เนาะมันยังไม่ได้หลุดนะต้องใช้ stop loss ที่ 5.25 แนวต้าน 5.65 วันนี้มาลุ้นดีกว่าว่ามันจะยืนเขียวได้ไหมยืนเขียวเป็นจุดซื้อได้เลยนะครับคล้ายๆกับตรงนี้เนาะต้องยืนเขียวนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็เช่นเคยนะครับผมมีคอนเทนต์พิเศษให้ดูทุกวันเลยนะครับสำหรับสมาชิกช่อง Money Hero ใครที่สนใจอยากจะได้คอนเทนต์พิเศษแบบละเอียดละเอียดละเอียดยิบเลย ต่อหุ้นหนึ่งตัวเราอธิบายให้ฟัง10 นาที นะมีทั้งพื้นฐานเทคนิคแล้วก็แผน ให้ดูแบบค่อนข้างครอบคลุมนะใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อรับข้อมูลได้นะครับมีค่าสมัครนะครับ300 บาทต่อ30 วันนะครับก็ตกวันหนึ่งประมาณ10 บาทนะครับตกคอนเทนต์หนึ่งประมาณ80 สตางค์เท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถกดเพื่อจะดูคอนเทนต์ได้นะครับส่วนถ้าเกิดหาไอ้ปุ่มนี้ไม่เจอนะครับสามารถแอดไลน์มาถามได้ครับที่ Line @moneyhero สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย